อย่าเพิ่งดีใจคลังตรวจซ้ำ คนได้เงินเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทคืนใน 90 วัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ มีข้อมูลดีๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆใน ครั้งต่อไปนะคะ กระทรวงการคลังเผยหลังจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันแล้ว ตรวจสอบซ้ำอีกรอบใครไม่ได้รับผลกระทบโควิดจริงๆ เตรียมเรียกเงินคืน กระทรวงการคลังเผย เชื่อว่าประชาชนจำนวนหนึ่งยังคงสับสนเกี่ยวกับเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน โดยเกณฑ์หลักคือต้องได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ซึ่งหากว่างจากงานแต่จ่ายประกันสังคม ประกันสังคมจะเป็นคนดูแลเกษตรกรก็จะมีการออกมาตรการเพิ่มเติมจากนี้ เป็นต้น หรืออย่างกลุ่มผู้ค้าออนไลน์พบว่ามาลงทะเบียน 2,100,000 คนไม่ผ่านเกณฑ์เลยแม้แต่รายเดียว เนื่องจาก รัฐไม่ได้เป็นคนสั่งปิดกิจการนะคะ แต่การค้าขายที่ไม่ดีมาจากผลกระทบเศรษฐกิจมากกว่าปัญหาโควิด ทั้งนี้กลุ่มที่ได้รับเงินไปแล้วนะคะ กระทรวงการคลังจะมีระบบตรวจทานซ้ำว่าอยู่ในเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องก็จะคืนเงินนะคะ ภายใน 90 วันเป็นไปตามข้อตกลงในการลงทะเบียน และจะมีขั้นตอนตามกฎหมายในการดำเนินการ โดยยืนยันว่าระบบคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์ไม่มีปัญหาสามารถคัดกรองผู้ที่ควรได้รับเงินช่วยเหลือจริง แต่ขอให้เข้าใจว่าเนื่องจากระยะเวลาในการเตรียมมาตรการมีน้อยทำให้ไม่สามารถวางระบบตรวจสอบเข้มงวดได้ เพราะจะใช้เวลามากทำให้คนได้รับเงินช่วยเหลือช้า อย่างไรก็ตามนะคะ การโอนเงินในกลุ่มที่ไม่มีปัญหาจะส่ง SMS แจ้งและทยอยโอนเงินเข้าบัญชีตามปกติ ในรายที่มีปัญหาเลขบัญชีไม่ตรง จะมีปุ่มหน้าเว็บไซต์ให้แก้ไขเลขบัญชี เพื่อให้โอนเงินเข้าได้ ส่วนกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์แน่นอน จะมี SMS แจ้งและไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะผิดหลักเกณฑ์มาตรการ โดยธนาคารกรุงไทยนะคะ จะแจ้งนะคะ ผลในวันที่ 11 ถึง 12 เมษายนนี้นะคะ อันนี้นะคะสำหรับเรื่องราวนี้สำหรับนะคะกลุ่มผู้ค้าขายออนไลน์นะคะ จะไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจาก ผลกระทบของโควิดเนาะดังนั้นนะคะ2,100,000ท่านนะคะจะไม่ได้รับเงินเยียวยาแต่อย่างใดนะคะและสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆนะคะแต่มาลงข้อมูลนะคะจะเรียกเก็บเงินคืนทันทีนะคะที่มีการตรวจสอบซ้ำแล้วนะคะและดำเนินกฎหมายนะคะไปตามกฎหมายเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้รับผลกระทบจริงๆนะคะสำหรับนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลและขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ